นั่งขางข้างว่าเหมือนกันเลยจ้ะ
ทองเปลี่ยนทองสี่พันหก
ผัดเผ็ดขาหมู
น้องไผ่ก็ซื้อทอง
ทีมงานเข้มแข็งครับ
ทองเส้นเล็กตัวนั้น ซื้อก็
โอ้
เท่าไหร่ห้าสิบ
เยี่ยงเยี่ยงมากอี
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลือกเอาครับ
เก้าโมงวันนี้นะ ราคาอยู่ที่
พูดว่าไม่กินทุเรียน
ห้าร้อยเก้าสิบบาทสี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทหารสองเลยไม่มีค่ากำเนิดทองก็ยังใหม่อยู่ก็คือ เราก็ได้
เอาว่าไง
ราคาที่
ทำทำทำสวัสดีครับวันนี้ครัวลุงต่ายด้วยนายกระต่ายนะครับ พามานะครับเมนูแนะนำผัดขาหมู โดย เชฟมนเชฟประจำเทศบาล โอ้กลิ่นหอมมากครับ ใส่ขิงด้วยนะครับ บำรุงดีแท้ ของแท้ของแท้
นั่งขางข้างว่าเหมือนกันเลยจ้ะ
ทองเปลี่ยนทองสี่พันหก
ผัดเผ็ดขาหมู
น้องไผ่ก็ซื้อทอง
ทีมงานเข้มแข็งครับ
ทองเส้นเล็กตัวนั้น ซื้อก็
โอ้
เท่าไหร่ห้าสิบ
เยี่ยงเยี่ยงมากอี
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลือกเอาครับ
เก้าโมงวันนี้นะ ราคาอยู่ที่
พูดว่าไม่กินทุเรียน
ห้าร้อยเก้าสิบบาทสี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทหารสองเลยไม่มีค่ากำเนิดทองก็ยังใหม่อยู่ก็คือ เราก็ได้
เอาว่าไง
ราคาที่
เออ หลังนะ นักเรียนโอ้ย
สายหวานเป็นกองกัน
เอาไหนดิ
ใช่หมอเอ้ยสายหวาน
ลงเตะได้บ่
โอ้ยขาหมูขาหมูขาเจาะ เอ้ยฮอด
ใหญ่เป็นพื้นที่ต่ำบ่ ใหญ่เป็นพื้นที่ต่ำ
ดูคลิปครัวลุงเด่นอยู่ ลงไปหุ่นแบบ
แต่ของหอนอยู่เสีย
ไม่ด่านหน่อยพวก
เริ่มอยู่ขึ้นบ่เอามา
เริ่มอะไรอย่างเงี้ย
มันฤดูกาลเลย
ย่ามแรงมันกับเปิดไปดิ
มดน้ำไปกับอยู่
ไม่ได้เขาไปเบิ่งเลย
คนเกิดดี
อร่อย ขออย่างกินด้วย
ตลาดนัดผู้เห็นคนบ่คน
เต็มเลย แม่ไม่จะมันงาม
เบี้ยมันเนาะมันมันต้นมันเนี่ย ไปเด็ดมาที่เลย
ไอ้ไอ้โลโก้ไว้หุ่นนะ
เป็น ไปเด็ดมาที่เลย อันอันอันหยอดอันหยอดอันหยอด
ตายหมด
ดำ
ไอ้เบี้ยไปเก็บเผือกวันนี้ เบื้องนึงเลยตัว
ขอบใจสร้างอ้อมเลยเดี๋ยวสร้างอ้อมเบาๆเราได้กินเลยนี่
ทวน มือหนึ่งทวนอยู่
ก็บอกว่า
เขาก็ว่ากันนั่งเหรอที่ว่าง
เอานั่งเจ้า
เออแม่
ตัวยี่ก็มีดิผมก็นั่งอยู่ดิ มันอยู่ในหยังดิ
อืม
ว่าออกจากกระเป๋ายิบยังเลยอิ่มเลยเนาะ ไปกินก็ต้องแห้งปูสาแห้งปูยังด้วย
มันอยู่โถง
อยากรถเจอ
อยู่บ้านกินดีๆแน่
เอออยู่บ้านก็นั่งเนี้ย
กินทุกเปล่าเลยดิ
สายนุ่มหมด โอ้ยเผ็ดเผ็ด เผ็ดดูเผ็ด
เงินซอสมันมีอยู่บ่เบิดบ่ ซอสมันตัวนี้บ่
มีแก้ว
นี่ตัวเผ็ดตัวนึง
เออกว้างไฟ
ตัวบนหรอ
บานด้วย
มันยังจับแห้งแล้วเลย รถขึ้นเมียมาทาง
ครับก็บ่ได้เจ็บ
แม่น
ที่อะไรก็ที่ แล้วไม่ยืนโซ่เลยดิ
ลืมนะมื้อเช้าเมียบอกหาของไปสีลืมเลย
บ้านเฮาไปสีใส่นี่ บ้านก่อน
ได้
สามหม่องสี่หม่องครับ
ได้หมดได้โลก ว้ายฮะเฮียด้วย จริงหรอกจัง
ทำไมทำไม
โอ้ย ก่อนใจนึง
ตายตาย
บังกล่องเนี่ย
ตอนโดดๆเด็ดๆเลย
ไม่ถอนบ่
บัว
ไม่ถึงยี่ห้อ
บ่ถือ
ก็เบียร์
แต่ว่าแต่ว่าผมไม่มีความลับคือมันก็ยังใหม่อยู่บางคนบอกไปบอกเขาทำไมก็ซื้อมือสอง
เบียร์ทอดไข่น้ำเนาะ
ไม่ไป
บ้าเขาเอามาอยู่เมื่อเช้า
ปีหน่วยไม่บ่ถอดบ่คู่เลย
พ่อกระเทิน
งานทอดเจ็ดหน่วยยังข้าวเดียวเบิด
บ่
เหมือน
บ่หัวเมียเขาห่อมาเขาก็บ่ได้เบิ่งมันจังไง เอาไข่ไม่ได้เบิ่งมันกินแสบอยู่เลย
มันมีสี่หน่วย เมื่อไงถึงหนึ่งพอประมาณจะ สองกระทะกระทะละห้า
สี ยิน
ขาหน้าอยู่จี
เสียไหม
เข้มอ่ะ
เข้มบ่
สี กูจะกินน้ำปลา
ไม่ว่าถึงคนว่า
ดิ้นแบบนั้นเป็นดิ้นเที่ยวให้เล่าร้อน
เออเออเออรถตัวบ้านในโซ่ ยันบ่ถึงว่า
ไม่ ไม่ตักขึ้นเอาน้ำปลาหัวตั้งหน่อยนะ มันบ่ถือกินน้ำปลานะ
บ่นัวเลย
เอาหัวตั้งถ้วยนั่นล่ะ ลงหน่อย ได้หรือบ่
พูดถึงมันก็หวานแล้วนะคนมันใส่น้ำตาล
ใช่อีก
ต้องมองว่าเขาเป็นหวาน
เนี่ย
เราพอดี
แม่เนาะพอดีแหละ
พอดี
เสี่ยมเนี่ยหนึ่งมัน ก๋วยเตี๋ยวก็จริงๆมันได้ก็เราก็รู้
มึงปรุงเราได้ติ
อืมปรุงเลยเด้อ
เที่ยวหนึ่งเด็ดเกาเหลาหนึ่งเชื่อม
ตักขึ้นจะไม่เหนียว
เป็นเปรี้ยวหวานบ่
หวานหวานหวาน
หวานหวานหวาน
จางหมดเนี่ยอาจารย์
ยิ้มเลยไว้อ่ะ
ยิ้มแล้ว
ไม่ กินเต็มไปแต่บ่ใหญ่ใช่ปะ
กำลังนอนอยู่
เรายังไม่เคยมาไม่เคยรู้เลยครับนะใครสนใจหรือว่า มากินข้าวแกงกันต่อ
ถือกินน้ำปลา
ข้าวแกงอร่อยข้าวแกงใต้ชุมพรร้านนี้ใครมาบ้าน
ถือกินน้ำปลา
ร้านใดพาณิชย์เก่าเซเว่นเยอะๆกับตลาดครับร้านนี้เรามากินดู พ่อพาพ่อมากินพ่อยังติดใจเลยรสชาติแกดีมากแล้วก็ในการใหญ่มากนะใครมาต้องมากิน นี่เลย กินเลยแล้วผัดบัว
กระดูกไปสมุนนั่นเลย
ตับไก่ สวัสดีครับเฮีย
ถ้ากินมันไว้มันเย็นกัน
อืม
แกงไตปลาอร่อยมากเลย แกงไตปลาซื้อกลับดีกว่า อะไรดี เอา ตับไก่มีอะไร
มึงยืนนั่น
ว่ามันมันบ่ค่อยเผ็ด คือสิพัดอยู่บ้านหัวหน้าอ้อมหัวหน้าอ้อมเผ็ดนะ
โอ้สามสิบตอนไหนมนเห็นแค่เหลือติดหกไว้เสื้อ
เอาตามอย่างตามอย่างที่ล้นจานเลยนะร้านนี้ ลองมาชิมดูเดี๋ยวให้ดูว่าตักมาแล้วน่าน่า
พอเทพอ่านไล่เลยว่ะ
แห้งเนาะเอาตับไก่ วุ้นเส้นแล้วก็แกง
ไปเนาะสันติมาหาแต่เสา
แกงเผ็ดไก่ มาที่นี่
ก็ตรงที่เป็นครับ
อลังแล้วก็เข้มข้น
ๆต้องหาผมม่วนดีกว่า
ว่าจะขึ้นมาตั้งแต่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างผมแบบว่าแล้วหรอ
มาบ้านดูต้องมาชิมนี่แหละดู
ยังมาสิบ่ายโมงละ
ครับ
แสดงว่ามีเป็กอยู่หัน
แล้วก็ซื้อแกงไตปลากลับบ้านด้วยถุงหนึ่ง
สันติอาจจะไปหาเรา
แกงไตปลาร้านนี้เข้มข้นสุดๆบอกไว้ก่อน
สันติออกไปประมาณสิบโมง
นี่มาดูสามอย่างของเด่นนี่ สามอย่างนี้กี่บาทครับ หกสิบบาทมาดูดูดู นี่หกสิบบาท สามอย่าง น้ำซุปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดู น้ำซุปดูนี่คือแกงไตปลาร้านนี้นะซื้อกลับบ้านได้ใส่ขนมจีนนะครับ
เริ่มออกฤทธิ์เลยเว้ย
ไปอีกเยอะนิดหน่อย
มาหาบทตอกๆก่อน
ยังตั้งอยู่
กับน้ำซุป น้ำซุป ร้อนๆสดเข้าไปครับแถมผักฟรี
บ้านครับว่ามันกินได้
น้ำพริกกะปิฟรีครับอยู่ตรงข้ามกับ นี่แหละธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์บ้านดูเลยสะพานลอยมานิดนึง การันตีว่าเข้มข้นอ่ะดูดูชัดๆก่อน เนี่ย ให้ดูแสงดีก่อน หกสิบบาทสามอย่างนะคือ จุกๆนะครับ แกงเผ็ดแกรสชาติดีเข้มข้นจุกๆหกสิบบาทครับ มาสามคนจุกๆแล้วนี่ของโรงเรียนนี่ใครเลย ของน้องฝ้ายครับมาดู มาดูแกงเผ็ด แต่มันมากับพ่อ
โอ้ยน้ำตาไหลเลย
เอ๊ะ ถึงเลย
แซ่บเลยมักอยู่เผ็ดนะนะ
ครับ
แซ่บอยู่แต่บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเลยผัดแบบนี้
อืม
เดี๋ยวเลย
แม่แม่ แม่น้องฝ้ายครับ ปีฟรี ผักฟรี พร้อมกับน้ำซุป ร้อนๆอย่างนี้
นี่มันใบสดใหม่กินน้ำ
ส่งไปแล้วเฮ็ดไม่งั้นเลย
อยาก
ได้เงินเดือนแล้วนี่ ได้เงินเดือน
แสดงว่าทางบ้านเราก็หูติ
ฮะ
มันว่าเราเราก็หูติมันเป็นแสดงว่า
แม่น เป็นโดนแล้ว
ว่าเราก็ว่าสังเกตอาการอยู่แล้วอะ
อืม
เดี๋ยวให้ลูกไปกินของเขา
โอ้ยแล้วมาไม่กินมาเลยครับ มันจะมือลาบ ลาบปลา เราก็ยังลาบต่างหากอยู่เนาะ
เนี่ย
อันนั้นแซ่บว่าอย่างนี้ใส่บักพริกว่าจะ ถือกายไปนี่
เอ้า หมู่บ้านเราจิ้มเลย
อืม
ลืมบอกให้เราเปลี่ยนน้ำมัน
เอา เราอยากกินอยู่นะกินไปเลย
ขาดน้ำเนาะ
เดี๋ยวผมสิขี่ไปบอกเราเราเบิ่งขาดนั่นมันแข็ง
เอามาข้างๆระเบียง
ขนาดเราเปลี่ยนน้ำมันออกกันนู่น น้ำมันมันตั้งแต่ออกมาพุ่น
บ่เอาหยิบไปเลยเออ
ปีตัว
แล้วปอก เอาฟองออก
เที่ยวนั้นแล้วว่าพ่อใหญ่ต่อยว่าสิเปลี่ยนแล้วก็ ลืมแล้วว่าลืมมาบอกเขาเฮ็ดแล้วแล้วเขาเฮ็ดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเลย รวยเลยบ่นั่นนะ เสียงเขากล้องว่า
ที่แรกว่าจะบ่เฮ็ดเบิดดอกเลยว่าให้มันเบิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วมาอุ่นเรา
อืม
ยังไง
อุ่นยังแตกเลย
อืม ให้อุ่นมันแซ่บ
เกินไปตีมือแรกวันนั้นครับมันแห้งเลย
มา
เออ
เป็นเดี๋ยวคนพวกตุ้ม ไป
ครับ
เริ่ม ไปงานเขาอะพวกแอดอะ
ไปแล้วไป
หืม
ก็อันนี้
ก็ไปแต่ครอบครัวเขา
เอาบอกหมดเลยไปบ่
ไปเฮ็ดงานเนาะ
แล้ว เราบอกหมดไปน้ำ
ที่ไปบอกเราเราเปลี่ยนน้ำมัน
นั่งเต็มเลย
แต่งงานหลานบักแอด
ขาด
อืม
ไก่เฮ็ดหยัง มันก็ชวนเบิดนั่นล่ะชวนผู้นั้นผู้นี้ไปนั่นล่ะ
เฮ็ดมันแล้ว
ไปแต่ครอบครัวก็เต็ม
เขาว่าจะเริ่มมันอีหยังมันเลยปิด
ผมมาฮอดแต่สี่โมงเลย
เอาก็คือบ่ไป
ผมไปแล้วแล้วบ่อยู่แล้วก็ขี่เข้ามาก็แวะจอดถามแล้ว
เพราะอันนั้นตอนไปบ่ได้แวะบอกเราก่อน
ตอนไปนั่นบอกเราอยู่แล้วว่าจังมาเข้ามาแล้วว่า
อืม
จังจังลงมาจังมาเบิ่ง มันค่าขยะอยู่ <laughs> จังจอดจังไดลูก
บ่แม่นเราไปกินแล้วมาล้างเขาก็เอารถออกไปไว้ให้เรา
เอออีหมูบอกเลยเว้ย
งูบอก
เอาอยู่ปั๊บ
ล่างกระดูก
แล้วล่างอยู่หั่น
กระดูกย่นไปทั้งไหนไปวะ
น้ำก็ไหลคอยเพราะว่าเขาเขาใส่น้ำอยู่เทิง
รถหญ้า
บ่
ไปต้อง
ไอ้ประเสียนเราเอ้ย
บังบังบัง
หัวหน้าโจเราบ่ฮู้ว่ารถขยะอยู่หั่นเราเปิดน้ำล้างรถเก๋งเราบ่
โห แล้วตัวรถออกไปข้างนอก
เด็ดเด็ด
ไปอยู่หน้ากล้องไหม
มาเขาคนเบื้องหลังต้องเบื้องตัดต่อ
ฝาดันฝาไอ้ตัวดันมันเวลาเขาส่งเขา เขาดันออกมาสุดเห็นบ่
คนก็น้อยลงนะครับเริ่มอิ่มแล้ว
เวลาตัวดันมันน่ะ
เนี่ย
เขาดันออกมาให้มันหลุดออกเลยเห็นบ่
เห็นมันสุดท้าย
ตาแตกอยู่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นมันเพียงท้าย
เพราะว่า
กินมันสมอย่างเนี่ยลิ้น
เวลาเขาส่งเขาเอายาง
มันเย็น
คืออัดจ๊อก
ห้องมัน
เออ
ยางห้องแผ่น แผ่น
แต่ที่นี่ก็ซอยไรเด้
ข้าง แผ่นดันมัน
ปลาหย่อนตัว
อืม เจ็บจัด ตาแตก เดี๋ยวปิดคลิปลุงเด่นก่อนโอเคนะครับก็วันนี้ ลุงไต่แล้วครัวลุงไต่นะครับพามาทานผัดเผ็ด ขาหมูกับทีมงานเข้มแข็งนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับเพื่อทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้รับชมด้วยนะครับครับบ๊ายบายขอบคุณมากครับ
แม่นบ่ใส่รถกด
เนี่ยมันก็บ่ปิด